สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะก็เป็นคลิป Random กันอีกแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับใครบางคนนะคะ ที่ยังคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่ แล้วก็อยากรู้นะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน ขอบพระคุณมากค่ะ พลังงานของคุณนะคะไพ่2ถ้วย 6 ถ้วย เด็กถือถ้วย The Emperor แล้วก็ 7 ไม้เท้านะคะ ดีมากๆเลยนะ มีอยู่ 1 ใบเท่านั้นนะคะ คือใบนี้ค่ะ 7 ไม้เท้านะ อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะคะ เหนื่อยจากหน้าที่การงานหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เหนื่อยจากหน้าที่การงานชีวิตความเป็นอยู่การเงินนะคะ บางคนอาจจะ พยายามนะคะ สร้างฐานะสร้างการเงินสร้างรายได้ให้มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นก็เลยต้องพยายามนะคะ พยายามนะ คุณสู้แหละนะคะ หลังจากที่ผ่านมาน่าจะมีการ ใช้เงินนะคะ เป็นจำนวนหนึ่ง เพราะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือ มันต้องหาใหม่ต้องหา ให้มันได้เยอะๆนะคะ ได้มาเยอะๆชีวิตจะได้ไม่ต้องลำบากอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ขยันนะคะ พลังงานจากหน้าไพ่ขยันนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความขยัน มีภาวะความเป็นผู้นำสูงช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงของ การที่คุณรู้สึกดีนะคะ มีความรู้สึกดีกับในเรื่องของความรักนะคะ ความรักนะ บางคนอาจจะได้มีโอกาสนะคะ ไปพบเจอกับคนรักเก่านะคะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายคนที่คุณจากกันมานานนะคะ หรือว่าเป็นคนรักเก่ากลับคืนมาก็ได้นะคะ มีความรู้สึกดีแฮปปี้อยู่นะ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันบางคนนะ บางคนบางท่านก็อาจจะ รู้สึกเหมือนยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ แต่ในใจนั้นนะมีความสุขไปแล้วล่ะนะ ประมาณ 60% อะพี่บีให้ 60% 60% นี่คือโอเคละนะคะ แต่ว่า อีกสัก จะบอกยังไง อีกสักส่วนหนึ่งก็คือมันเหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่แน่ใจยังขอดูยัง ขอดูไปอีกสักระยะหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะหน้าไพ่ของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ บางคนบางท่านอาจจะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง2คนนะ มีเด็ก กว่าคนหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอายุคนหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะอาจจะเจอคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถามเป็นผู้หญิงผู้ชาย พี่บีมองว่าน่าจะเป็นผู้ชายนะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะ หนุ่มรุ่นนะ25 น่าจะได้25ขึ้นไปนะคะแล้วก็ อายุเยอะกว่าหน่อยนึงนะคะน่าจะสัก45ขึ้นไปนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องพัวพันในชีวิตช่วงนี้นะคะทำให้หัวใจค่อนข้างที่จะ ดูกระชุ่มกระชวยไหมคะ <laughs> เนาะสองถ้วยมันเป็นไพ่เรื่องของความรักความรู้สึกนะพี่บีมองว่าคุณรู้สึกว่ามีความสุขนะคะในช่วงนี้นะอาจจะเหนื่อยในเรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบการเงินบ้างเท่านั้นเองนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะพลังงานของเขาคนนั้นนะคะไพ่5ไม้เท้านะชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ ชาวธาตุดิน กันย์มังกรพฤษภชาวราศีเมษชาวธาตุดินชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาคนนั้นน่าจะอยู่แนวนี้แหละนะหรือถ้าไม่ใช่เราไปดูที่นิสัยกันนะคะพลังงานไพ่ The Emperor ขึ้นมาเลยนะคนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่มีอายุหรือมีอะไรที่แตกต่างจากคุณไหมนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความคิดที่ไม่ค่อยจะเหมือนคุณสักเท่าไหร่นะคะมันมีความต่างนะคะอาจจะอยู่ต่างแดนต่างถิ่น อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะเป็น The World ด้วยนะรักการเดินทางรักการท่องเที่ยวเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมากมายนะคะมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะนะเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ The Hermit บางมุมก็เป็นคนที่รู้สึกว่าคุณเข้าถึงเขายากนะคะเป็นคนที่ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่ออกแนวสันโดษนะคะบางมุมนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านมีความคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สี่ถ้วยด้วยนะคะ ขอโทษค่ะสี่ดาบนะคะอาจจะเป็นคนที่ มี เรื่องที่ทำให้เสียใจนะคะแล้วก็ อยากจะเบรกอยากจะพักอยากจะพอนะคะ ประมาณนั้นอะสี่ดาบ นะคะเป็นคนที่มี เอาจริงอดทนรอคอยเขาก็ได้อยู่นะ แต่รู้สึกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของมีความเสียใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นแหละนะสี่ดาบนะ เหมือนกับ รอคอยคำตอบเหมือนกับรอดูสถานการณ์ ไม่ค่อยมีความสุขนะ ไพ่ไม่ได้ลันลาเหมือนคุณเลยนะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรนะ จากหน้าไพ่นะคะ1ดาบ10เหรียญราชาเหรียญ The Star นะคะแล้วก็8ถ้วยนะคะพี่บีมองว่า เหมือนที่พูดไว้อะเนาะว่าไพ่เขาไม่สวยเหมือนคุณนะคะช่วงนี้เขามีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบมีเรื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะการเงินอาจจะมีเรื่องที่เขานะคะต้อง มีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยในช่วงเวลานี้นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือเขาก็พยายามแหละนะพยายามที่จะสู้พยายามที่จะดิ้นรนนะคะ ในที่นี้นะคะก็ยังเห็นอยู่แหละว่าเขามีกำลังใจนะมี The Star ขึ้นมานะคะ มันก็ไม่ได้สิ้นหวังซะทีเดียวนะคะแต่เขาก็เชื่อว่าเขาจะแก้ปัญหาได้นั่นแหละนะ พอแก้ปัญหาได้แล้วก็มองว่า ฉันคงต้องพิจารณาใหม่แล้วล่ะว่า มันสมควรที่จะยังต้องอยู่ในสถานการณ์นี้ไหมนะคะเขารู้สึกว่า เห็นไหม5เหรียญก็ขึ้นมานะ5เหรียญอัศวินดาบนะคะ8ดาบเดทแล้วก็ นะ เด็กถือไม้เห็นยังแสดงว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างที่พูดนั่นแหละนะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะทำให้ตอนนี้รู้สึกว่า มันไม่ได้ราบรื่นเหมือนก่อนนะมีแต่ มันก็ต้องใช้ไปนะมีแค่ พอแบบอยู่ได้มันไม่ได้มีมากมายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะทำให้เขา คิดว่าสถานการณ์นี้มันจะไปได้ไหมนะคิดมากเครียดนะแต่ก็ยังสู้ยังไฟอยู่ แต่เห็นนะคะเห็นแหละว่าเขาสามารถที่จะเคลียร์ได้นะพี่บีมองว่าเขาเคลียร์ได้ นะคะเคลียร์ได้แล้วก็ คิดว่านะคะ พอเคลียร์ได้แล้วเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับ มองแล้วละว่าฉันควรที่จะไป เริ่มต้นใหม่ตั้งหลักใหม่ได้แล้วไหมนะถ้าหากเขาทำกิจการงานหรือไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะพี่บีมองว่าเขาคงต้อง ได้เวลาที่จะเคลียร์ได้เวลาที่จะต้อง ตัดใจแล้วเพราะว่าถ้าทำธุรกิจถ้าทำไปแล้วมันได้ น้อยกว่านะคะหรือว่าเสียมากกว่าได้เนี่ยเขาน่าจะถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องตัดใจนะคะอาจจะเป็นงานใหม่ที่เขาไปเริ่มไว้นะการลงทุนที่เขาไปเริ่มไว้นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือมันไม่น่าจะทำ มันไม่น่าจะไปได้ต่อนะเอาอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของแบบ5เหรียญเนาะ5เหรียญแล้วยังมีเด็กถือเหรียญด้วยนะการเงินสิ่งที่ลงทุนไว้สิ่งที่คาดหวังไว้มันไม่ได้เป็นไปตามหวังนะคะ แต่เขาก็เหมือน พี่บีมองว่าเขาเคลียร์ได้แล้วก็ move on แน่นอนแววนะ move on อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่เขาไปลงทุนไว้นะคะเห็นไหม The Chariot ด้วยนะ move on แน่นอนจากสิ่งที่ไปเริ่มต้นใหม่นะคะไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่า มันทำให้เขาเนี่ยเหมือนแบบ ผิดหวังเห็นไหมเงินเก็บ ที่มีนะ8เหรียญ อาจจะมีเงินนะคะ ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยนะที่เคยเก็บไว้อะแต่ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วนะค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอกับคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนคนนี้แหละนะอ่ะขอให้คุณสมหวังละกันสวัสดีค่ะ